วี เอส แม่ไม่รัก รักลูกไม่เท่ากัน นี่ลูกกิน กินให้ไวๆนะจ๊ะ แล้วก็กินช้าๆด้วยเดี๋ยวติดคอ ค่ะ ครับคุณแม่ หูย ทำอะไรกันน่ะ ไปกินข้าวเป็นไปกินข้าวกับเขาดีกว่า คุณแม่คะหนูกินข้าวได้ด้วยได้ไหมคะ ไปเลย ฉันไม่ให้กินหรอก ไป นะคะ หนูเมืองไม่ได้กินข้าวเลย นี่เนี่ย อยู่ในนี้แล้วกัน ห้ามออกมา เดี๋ยวฉันไปเอาที่นอนให้ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วที่นอน นี่ แล้วก็อยู่ในนี้ห้ามออกมา เช่นนะ กินข้าวต่อจ้าลูก ทานลูกกินเลย ลูกกินเลย ค่ะ ครับคุณแม่ อร่อยครับคุณแม่ ขอบคุณจ้า เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่กินของแม่ก่อน อร่อยมากเลยจ้า เดี๋ยวแม่เก็บจานให้นะ เดี๋ยวลูกไปเล่นของเล่นก่อนจ้า